ผู้หญิงคนนี้ทั้งกินข้าว อีกฝั่งหนึ่งก็ตรวจกล้องวงจรปิดที่บ้านของตน ฉากในกล้องทำให้เธอประหลาดใจ พี่เลี้ยงที่เธอจ้างมาที่บ้านกำลังทำร้ายแม่ของเธอ ผู้หญิงไม่อยากเชื่อในวิดีโอที่เธอเพิ่งเห็น เธอโทรหาสามีทันที ผู้หญิงคนนี้ชื่อ เตียวยา แม่สามีของเธอป่วยทุกวันและต้องนอนบนเตียง แม่สามีเป็นโรคลมชักจึงพูดไม่ได้ ทั้งคู่ก็เพราะงานยุ่ง จนไม่มีเวลาดูแลแม่ หาพี่เลี้ยงดูแลแม่โดยผ่านคนกลางทันที เมื่อพี่เลี้ยงมาถึงหน้าตาของเธอก็จริงใจมาก นอกจากนี้เธอยังทำงานหนักอีกด้วย ทั้งคู่พอใจกับพี่เลี้ยงคนนี้มาก ดังนั้นปล่อยให้ทุกอย่างในบ้านให้พี่เลี้ยงจัดการ แต่ทุกอย่างที่พี่เลี้ยงแสดงคือการแสแสร้งหลอกลวง หลังจากที่ทั้งคู่เพิ่งออกไปทำงาน พี่เลี้ยงจะเปิดเผยหน้ากากที่แท้จริงของเธอ เธอจะอยู่ในบ้านกินอาหารและดูทีวี หญิงชราต้องการจิบน เธอยังวิพากษ์วิจารณ์ว่าน่ารำคาญและบอกว่าถ้าเธอดื่มอีกเธอก็จะปวดฉี่มันลำบากรู้ไหม แต่หลอนชีราชฉันก็เป็นคนทำความสะอาดอีก แม่ต้องทนทุกๆวัน พี่เลี้ยงจะแกล้งดูแลแม่ของเธอ ก่อนเตียวยากลับจากทำงาน หลังจากที่เตียวยามาถึง พี่เลี้ยงแกล้งทำเป็นมีน้ำใจมากดูแลแม่เธออย่างใกล้ชิด ในเวลานี้เตียวยาป้อนน้ำให้แม่ของเธอ แต่ดวงตาของแม่เธอเต็มไปด้วยน้ำตา เตียวยายังค้นพบความผิดปกติในสายตาของแม่เธออีกด้วย นับวันดูอาการของแม่นับแย่ลง ในที่สุดก็เริ่มสงสัยพี่เลี้ยง ตอนไปที่ทำงาน เตียวยาคิดมากเธอก็ยิ่งพบว่ามันผิดปกติ เธอบังเอิญเห็นกล้องวงจรปิดของซูเปอร์มาร์เก็ต ความคิดผุดขึ้นในหัวของฉัน ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทันที การติดตั้งและการใช้งานกล้องวงจรปิด ผ่านมาหลายวัน เตียวยาบอกให้พาแม่ไปเดินเล่นข้างนอก แล้วเธอก็ซ่อนกล้องไว้ด้านหลังกล่องรองเท้า วางบนตู้ วันนี้ชายแปลกหน้าไปบ้านแม่ของเตียวยา ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เป็นสามีของพี่เลี้ยง เห็นภรรยารับใช้คนชรา พาเธอขึ้นรถเข็นแต่เธอไม่ขยับ เขาเริ่มไม่แสดงความเคารพ ชายคนนั้นเพิ่งกินยาชูกำลังของหญิงชรา ดื่มทั้งเหล้าและอาหารด้วย กลิ่นตัวเต็มไปด้วยแอลกอฮอล์และของเงินจากภรรยาของเขา มองสามีทั้งวันไม่ทำอะไรเลย นอกจากของเงิน แต่เธอไม่ให้จึงถูกทุบตี ชายคนนั้นทำร้ายภรรยาของเขาโดยตรง หลังจากที่เขาออกไป พี่เลี้ยงนั่งบนพื้นและร้องไห้ นั่งคิดและสงสารตัวเอง เธอเก็บความโกรธไว้ในใจ แต่กลับไประบายอารมณ์ที่หญิงชรา เมื่อพี่เลี้ยงเห็นหญิงชรากำลังฉี่อยู่บนพื้นเธอก็โกรธ ควบคุมความโกรธไม่ได้ เธอกระแทกหัวของหญิงชรากับราวเตียงอย่างรุนแรง หญิงชราถูกทุบตีจนเลือดทั่วศีรษะ หลังจากที่สงบสติอารมณ์ได้ พี่เลี้ยงกลัวเตียวยาจะจับได้ เธอจงใจสวมหมวกเพื่อซ่อนไว้ เธอคงคิดว่าจะปิดความลับนี้ได้ แต่การกระทำทั้งหมดถูกกล้องบันทึกไว้แล้ว ตอนเที่ยงเตียวยาและสามีกลับบ้าน เห็นแม่ใส่หมวกเลยแปลกใจถามเหตุผลพี่เลี้ยงทันที เธอบอกว่านี่เป็นประเพณีในบ้านเกิดของเธอ นั่นคือเมื่อมันเป็นฤดูหนาว ให้ศีรษะและเท้าอบอุ่นสำหรับผู้สูงอายุ ถ้าโดนลมพัดที่หัวจะทำให้ป่วยง่าย ในบ้านเราก็มีลม ฉันสวมหมวกบางๆให้คะ หลังจากนั้นพี่เลี้ยงของเตียวยากลับออกไป เตียวยาถอดฮาร์ดไดรฟ์ของกล้องอย่างรวดเร็ว หลังจากกลับมาที่บริษัท เตียวยากินข้าวกลางวันขณะดูกล้อง เห็นพี่เลี้ยงทำร้ายแม่ เธอกลัวมากจนทำข้าวกล่องในมือตกลงไป เตียวยาเรียกสามีของเธอมาชี้แจงในทันที พวกเขาลางานและกลับบ้านทันทีทันใดนั้นพบชายแปลกหน้ามาทุบพี่เลี้ยง กลายเป็นว่านี่คือสามีของพี่เลี้ยง เขามาขอเงินพี่เลี้ยง สามีของเตียวยาเห็นแล้ว จึงก้าวไปข้างหน้าเพื่อหยุดมัน จากนั้นเขาก็เตะชายคนนั้นออกไป และลากพี่เลี้ยงไปที่เตียงแม่ของเธอ เห็นรอยที่ขาและแผลที่หัวของแม่ สามีของเตียวยา โกรธมาก แต่ในเวลานี้พี่เลี้ยงยังคงปฏิเสธไม่ยอมรับ อย่ามากล่าวหาว่าร้ายฉันนะ เตียวยาชี้ไปที่กล้องบนตู้ทันที พี่เลี้ยงรู้ว่าทุกอย่างถูกเปิดเผยแล้ว ตอนนี้เธอเริ่มอ้อนวอนขอร้อง ยกโทษให้ฉันครั้งนี้ฉัน รับประกันว่าจะไม่มีครั้งต่อไป เธอทุบตีคนที่พูดไม่ได้ เมื่อแม่ของฉันร้องไห้ คุณเคยคิดที่จะขอโทษแม่ฉันบ้างไหม สามีของเตียวยาโกรธและต้องการแจ้งความกับตำรวจทันที แต่พี่เลี้ยงก็คุกเข่าขอร้อง เวลานี้เตียวยาบอกให้พาแม่ไปโรงพยาบาลก่อน แต่พอไปตรวจที่โรงพยาบาล พี่เลี้ยงรีบหนีไปทันที สามีของเตียวยาโกรธมาก เขาเลยไปที่ศูนย์แนะนำพี่เลี้ยงมาก่อน ให้ดูวิดีทัศน์โอเกี่ยวกับการทำร้ายแม่ของเขา เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร สิ่งนี้ต้องถามคุณ ไม่ให้โกรธได้ไง ถ้ารู้ช้ากว่านี้ไม่อาจโดนตีตายไปแล้ว เธอรีบบอกฉันว่าพี่เลี้ยงอยู่ที่ไหน เรารู้ว่าสามีของเธอทำงานที่ไหน จากนั้นภายใต้การแนะนำของเจ้าหน้าที่ศูนย์นายหน้า พวกเขาไปที่ไซต์ก่อสร้างที่สามีพี่เลี้ยงทำงาน หลังจากถามไปสักพัก ในที่สุดก็รู้ที่อยู่ของเขา โงชอนเปิดประตูอย่างโกรธจัดและบุกเข้ามา แต่เมื่อเขาเข้าไปไม่นานเขาก็พบว่าบุคคลนั้นไม่อยู่ที่นั่นแล้ว ถามคนที่อาศัยอยู่กับเขาเพื่อหาคำตอบ ทั้งคู่รีบหนีไป
九幺幺，老。
โงชอนโกรธและหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาตำรวจ ตัวแทนศูนย์นายหน้าเห็นแล้วขอร้อง ถ้าคุณโทรหาตำรวจจะกระทบต่อชื่อเสียงของบริษัท เธอสัญญาว่าจะยอมรับการชดเชย แล้วโงชอนก็พาเธอไปโรงพยาบาล ไปเยี่ยมแม่ของเขา ผู้รับผิดชอบไม่เชื่อ มันเกิดขึ้นอีกแล้ว ในขณะเดียวกันใช้ความประนีประนอมเพื่ออธิบาย คุณโงชอนพวกเราประมาทไปจริงๆ
其实我们特别无辜，我们做。
บริษัทนายหน้าของเราแค่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างพี่เลี้ยงกับผู้เช่า คุณสมบัติของพี่เลี้ยงเป็นอย่างไร เราไม่รับประกัน จุดนี้เธอยังต้องการผลักดันความรับผิดชอบ ถ้าอย่างนั้น บริษัทของเรายังมีพี่เลี้ยงที่ดีอยู่มากมาย ฉันจะรับผิดชอบในการมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้สองคนเลย จะไม่เกิดขึ้นอีกแน่นอน พี่เลี้ยงทำให้แม่เป็นแบบนี้ ตอนนี้คุณยังกล้าหาพี่เลี้ยงให้แม่ฉันไหม ทั้งสองคนหมดความไว้วางใจในพี่เลี้ยง ดังนั้นพวกเขาต้องการหาแม่ของพวกเขาเป็นบ้านพักคนชรา แต่การมองหาสถานที่สักแห่งก็ไม่พบว่าน่าพอใจ วันรุ่งขึ้นทั้งคู่ไปบริษัทนายหน้า เรียกร้องความรับผิดชอบต่อผู้รับผิดชอบอีกครั้ง ผู้รับผิดชอบสำนักงานนายหน้าระบุจำนวนเงินค่าชดเชย ค่าตอบแทนในวงเงิน เจ็ดสิบสอง ล้าน เจ็ดสิบสอง ล้าน ถ้าเพียงแต่ฉันนั้นมานแม่ของเธออย่างนั้น ฉันจ่ายให้คุณ เจ็ดสิบสอง ล้าน คุณเห็นด้วยไหม อยากได้เท่าไหร่
你想要多少？
สองร้อยแปดสิบแปด ล้าน จากนั้นผ่านการเจรจาต่อรอง ในที่สุดบริษัทนายหน้าก็ชดเชยให้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้าน